สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งตะวันออกภาคกลางภาคทั่วประเทศไทยนะครับเนาะ ครับผมต่างประเทศนำครับผมครับตอนเช้าๆกินกาแฟกินข้าวก่อนมื้อนี้บ่กินกาแฟนะครับกินข้าวมื้อนี้ มากินข้าวก่อนบ่แฮงทำงานหนัก เออ ก็กินง่ายทุกมื้อนี้แหม ว่าจักสิเอาหยังกินกินทุกอย่างกินอันนี้ล่ะกินง่ายๆจั่งใด บ่ได้กินข้าวง่ายขนาดนี้บ่เฮ็ดข้าวยาก ง่าย
บอกมันไม่ง่ายยังไม่มีง่ายจักเลย
ง่ายสุดๆเลยมัน ถ้ากินของเจสิมันก็กินได้อยู่เนาะก็กินง่ายอยู่เนาะ เวลาเที่ยงเบื่อเนาะ มันกินซุมื้อ เดี๋ยวยามจำเป็นนะ นั่นเขาต่ออันนั้นเนาะ ต่อกาแฟเนาะ
มื้อนี้ไปส่งอยู่บ่
หึ
มื้อนี้ไปส่งบ่
ไปแล้วมันหยัง
มันฝุ่น
ทันบ่
ที่อยู่ในบ้าน
ฮะ
ถามแล้วเบิ่งมันมีบ่อย่างระบบ
อันนี้ก็เนี่ยนะแซ่บแม่วะ มะเร็งดังปลี ไปแซ่บแม่วะ ครับลองเนาะ
ราคาเดียวกันบ่
หืมมันสิบบาทมันห้าบาท มันจะปรุงเนาะปรุงรสป่ะฮะ
อันคล้ายๆหมูเด้ง
ฮะ
หมูบดนะ อันหมูต้ม
อืมก็ เนาะ
แม่ก็ต้องคืออ้าปากถามพ่อ พ่อเคยกินป่นกบใส่หวายบ่เนาะ
อืม
เลยคิดพ้อว่าพ่อบ่กินกบ
อืม โอ๊ะ เจ็บเนี่ยก็กินได้แหละ แต่เพิ่งกินได้อยู่เจ็บ บ่คิดอยากนั่นแหละกินได้กินได้แต่บ่คิดอยาก บ่ชอบเนาะ
มีอีหนูเนาะกินได้เนาะ
อืม
ใบเนาะอีหนู น้องส้มนี่มันสิเฮ็ดจั่งใดมา ขอให้ถูกกินกูหักอย่างเดียว
อืม อืม ต้องโทษกันพอบอกพระเอกอยู่พุ่น เพราะว่าเพิ่นหัก อืมนะ
เขาบอกว่า
อืม โอเคพอแล้ว
นี่มันบ่ได้เอาหนังเพื่อน
ฮะ
เพื่อนบ่ได้เอาหนัง
มันสามารถเหรอ แม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ ซ้อมแม่แม่สมัยใดเหรอให้เลือกเอา
มันบ่เอาข้างใน
เอาแม่ขอ
กินละ
กินมาบ้า
เขา
เอ้าเขาไม่เอากินอันเดียวนี่นะ กินดอยแท้
บ่แซ่บ
ไม่จะ ไม่กินอย่างมึงอยากตำหูอ่ะ
ตำหุ่งคือตำเอาเองคันอยาก
อืม
ตำหุ่งก็จะตำเอาเองคันอยาก ฮ้อน
อ่าฮะ ตำหูตัวห่อนจะ หายพันคนเลยนะ แม่กินอะไรเด้อ แม่กินเถอะขอลงมาเลย เดี๋ยวแก้วเลย สับ
ง่วงนอน ไปนอนก็หือ คือนอนบ่หลับนี่แหละหูเมื่อ
อือฮึ
หูเมื่อเบิด เสียงโคกๆเกียกๆเสียงหยังหูเมื่อเบิด หลับบ่สนิท ง่วง
บ้า
น้ำกินเบิด
หืม เออ
อมเดียว
นี่ก็เขาบอกให้ หนูขามันนะหนูติดนะ
บ่ยัง คิดเบิ่งนี่มันสิไปแล่นบ่ ถ้ามันแล่นก็สิบ่เกาะถ้ามันบ่แล่นเกาะ
น้ำจัง
ไปบ้านเฮาคือว่าบ่มีปลา แกงขึ้นมึงคือว่าบ่มีปลา
อืมบ่ ถ้าป่าบ่มีนะ กินแล้วบัด เอาแฟกินก็ได้ เอาแฟต่อเลยนะ รอแป๊บ
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับเนาะครับผมครับครับ เอพีอยู่ดีมีแฮงอยู่อย่างมีครับผมครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงนัท ชาแนล ด้วยนะครับเด้อครับผม